สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เรามาคุยเรื่องเราจะนำเจ้า จากพระธรรมมัทธิวบทที่ 4 ข้อ 18 ถึงข้อ 22
พระธรรมมัทธิวบทที่ 4 ข้อ 18 ถึง 22 ขณะที่พระองค์ทรงดำเนินอยู่ตามชายทะเลกาลิลี ก็ทอดพระเนตรเห็นพี่น้องชาวประมงสองคน คือซีโมนที่เรียกว่าเปโตร กับอันดรูน้องชาย กำลังทอดแหอยู่ที่ทะเลสาบ พระองค์ตรัสกับเขาว่า จงตามเรามาเถิด และเราจะตั้งท่านให้เป็นผู้หาคนดั่งหาปลา เขาทั้งสองได้ละแหตามพระองค์ไปทันที ครั้นพระองค์เสด็จต่อไป ก็ทอดพระเนตรเห็นพี่น้องอีกสองคน ชื่อยากอบบุตรเสเบดี กับยอห์นน้องชายของเขา กำลังชุนอวนอยู่ในเรือกับเสเบดีบิดาของเขา พระองค์ได้ทรงเรียกเขา ในทันใดนั้น เขาทั้งสองก็ละเรือและลาบิดาของเขาตามพระองค์ไป
เรื่องราวที่เราได้ฟังไปเป็นเรื่องราวที่พระเยซูได้พบกับพี่น้อง สองคู่ ไม่ใช่ครับพูดนี้เพราะเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน คู่แรกคือเปโตรอันดรู เขากำลัง ล้างอวนอยู่ นะ พระเยซูก็ชวนว่าตามเรามา ให้เราจะ สร้างท่านให้เป็นคน จับคนดังจับปลา ถัดต่อไปอีกหน่อยหนึ่งพระองค์ก็พบกับพี่น้อยคู่หนึ่ง คือยากอบและยอห์นบุตรเสบดี พระองค์ก็ชวนให้ตามพระองค์ไปเช่นเดียวกัน นะฮะทั้งสี่คนก็ติดตามพระเยซูไปในการละทิ้ง หน้าที่การงานเขาที่มีอยู่ติดตามพระองค์ไป ถ้าเราถามว่าทำไมสี่คนนั้นติดตามพระองค์ไปก็คงเป็นเรื่องราวของคนยิว นะฮะทั้งสี่คนนี้ก็มองเห็นพระเยซูว่า คล้ายๆกับพระเมสสิยาที่เขารอคอยไหม นั้นเมื่อพระเจ้าเรียกเขาไปเขาติดตามพระองค์ไป นะฮะด้วยความตั้งใจไม่ใช่ไม่มีเหตุไม่มีผลนะก็มีเหตุมีผลอยู่เพราะก่อนที่เขาจะตามพระองค์ไปเขาได้ยินเรื่องราวของพระเยซู เขาได้เห็นบางสิ่งบางอย่างจากพระเยซู นะฮะ แม้แต่อาจารย์ของเขาคือยอห์นผู้บัพติศมาก็ยังแนะนำเขาเกี่ยวกับเรื่องพระเยซู นั้นเมื่อพระเยซูเรียกเขาเขาจึงตามพระองค์ไป ทีนี้เมื่อเราตามพระองค์ไปสิ่งเราต้องมาทำความเข้าใจว่า เราจะดูที่ว่าพระเจ้า จะนำเราแบบไหน และทำไมเราจึงมั่นใจให้พระองค์นำเรานะครับสิ่งแรกเลยนะฮะ ให้เรามั่นใจอันดับแรกก่อนว่าพระเจ้ารักเรา พระเจ้ารักเราพระองค์จึงปรารถนาจะ นำเราไปทางที่ ดีที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้ให้ นะครับ นั่นคือสิ่งสำคัญเลยอันดับแรกที่ควรอยู่ในหัวใจของเรา นะฮะต่อมาเราต้องมีความเข้าใจอันหนึ่งคือว่าพระเจ้ารู้จักเราดี ถ้าพระองค์ตัดสินใจว่าจะ สร้างเรา แสดงว่าพระองค์สามารถทำได้ นะฮะหลายคนที่พระเจ้าเรียกให้รับใช้ นะฮะจงมั่นใจเถอะว่าติดตามพระองค์ไป และพระองค์จะสร้างเราให้เป็นคนที่รับใช้อย่างที่มีคุณภาพแน่นอนเพราะพระเจ้ารู้จักเราดีนะครับให้สองเราต้องเชื่อในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า หลายคนไม่ค่อยมั่นใจว่าจะทำได้ไหมแต่ถ้าพระเจ้าเรียกเราและบอกให้เราตามพระองค์ไปเราจงมั่นใจว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่พอ ในการจะปรับเปลี่ยนชีวิตเรา ให้เราทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้ เพราะพระเจ้าเป็นคนช่วยเรา พระเจ้าทำได้ทุกอย่างไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ให้เรามั่นใจแบบนี้ หน้าที่ของเราคือตามพระองค์ไปด้วยความมั่นใจว่าผู้ที่นำเราไปนี้เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะเข้าใจ ให้สองเราต้อง ทำตามที่พระองค์บอกหรือใช่ว่าเชื่อฟัง พระองค์ให้ทำอะไรก็ทำเถอะ นะถึงแม้บางครั้ง ถามหาเหตุผลและไม่รับคำตอบก็ต้องทำเถอะ เพราะว่าการไม่มีเหตุผลไม่ได้แปลความไม่ดี ถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้ารักเรา ถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้ารู้จักเราดี นะนั้นสิ่งพระเจ้าเราทำเถอะ โดยเฉพาะเรื่องราวในพระคัมภีร์ที่เราอ่าน แล้วเราอ่านไปปั๊บเรามีความรู้สึกว่าถ้อยคำตอนนี้เหมือนพระเจ้ากำลังตรัสกับเรา นะฮะแล้วก็มีความรู้สึกอยากจะทำให้เราทำ นะให้เราทำ แล้วเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอันนี้ก็หนุนใจทั้งหลายมองเห็นว่าทุกวันนี้นะฮะพระเจ้าเรียกเรามาให้เราติดตามพระองค์ แต่ให้เราติดตามพระองค์บนหลักการที่เราพูดถึงว่าพระเจ้ารักเราพระเจ้ารู้จักเราและพระเจ้ายิ่งใหญ่พอในการจะปรับเปลี่ยนชีวิตเรา นะฮะเราทำหน้าที่เดียวเชื่อฟัง นะเชื่อฟังและทำตาม ชีวิตส่วนตัวก็เป็นแบบนั้น เมื่อพระเจ้าเรียกนะก็ยินดีทำไม่มีหลักประกันชีวิต ไม่มีอะไรที่พระเจ้าสัญญาแต่สิ่งที่เรารู้ว่า เราสามารถติดตามพระเจ้าไปได้เพราะเรารู้ถึงความสัตย์ซื่อของพระเจ้า เรารู้ว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ เรารู้ว่าพระเจ้าไม่ทอดทิ้งเรา เรารู้ว่าพระเจ้ามีแผนการที่ดีกับเราพระเจ้าไม่เคยคิดร้ายกับเรา ถ้าเรารู้แค่นี้ และพระเจ้าเราทำอะไรก็ทำเถอะเพราะว่าสิ่งเราทำต่อไปนี้มันจะเป็นประโยชน์กับเรานั้นหนุนใจนะครับในช่วงเรานั้นให้เรียนรู้จักการเชื่อฟังพระองค์ การเชื่อฟัง คือการเป็นผู้ตามที่ดี นะฮะหลายคนต้องหาเหตุหาผลก่อน ไม่ใช่พระเจ้าไม่อยากให้เหตุให้ผลกับเรา เพราะมีบางเรื่องที่พระเจ้าพูดแล้วเราไม่เข้าใจ ถ้าเราไม่เข้าใจสิ่งเราควรทำคือเชื่อฟังแล้วก็ทำตาม เหมือนกับเราบอกเด็กๆอ่ะบางทีบางเรื่องบางอย่างเนี่ยเราพูดไปเด็กไม่เข้าใจ นะฮะเราก็สรุปความไม่เป็นไร ตอนนี้ยังไม่เข้าใจไม่ใช่ปัญหาอะไร ทำตามที่บอกก่อน แล้วเดี๋ยวจะเข้าใจเอง ถ้าอยากจะเข้าใจว่าพระเจ้ากำลังสื่อสารอะไรมาถึงเราทำตามที่บอกก่อน แล้วเราจะเข้าใจว่าพระเจ้าต้องการสื่อสารอะไรมาถึงเราและพระเจ้าต้องการทำอะไรให้กับเรานั่นก็หนุนใจนะครับนี่เป็นการแสดงความรักของพระเจ้าอีกแบบหนึ่งคือว่าถ้า เรามีปัญหาอะไรอย่างไรมาหาพระองค์ พระองค์บอกว่าพระองค์จะนำเราเอง ที่ผ่านมาเราช่วยตัวเองที่ผ่านมาเรานำตัวเองและมีปัญหาหลายอย่างที่เราไปไม่ได้พระองค์ว่าหันมาใหม่ มาตามพระองค์ นะมาตามพระองค์และพระองค์จะทำให้เราได้พบกับสิ่งที่ดี จงมั่นใจว่าพระเจ้ารู้จักเราดีพอจงมั่นใจว่าพระเจ้าเรายิ่งใหญ่พอ นะฮะจงมั่นใจเสมอว่าพระเจ้ารักเรา เชื่อฟังพระองค์ และจะเห็นความยิ่งใหญ่ซึ่งมาจากพระเจ้าร่วมใจฐานครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระเจ้าพระเจ้าอวยพรนำข้าพหลานในการก้าวเดินกับพระองค์ตามน้ำพระทัยของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านจะยอมให้พระเจ้านำชีวิตของท่านหรือไม่ เพราะเหตุใด
ข้อคิดประจำนี้นะครับ จงเชื่อฟังพระเจ้าเพราะพระเจ้ารู้จักเราเป็นอย่างดีและจะนำเราไปในทางที่ดี
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ